จากการที่นักเรียนไปสัมภาษณ์ผู้ปกครอง เรื่องการทำนาแบบต่างๆ คือการทำนาหว่านแห้ง การทำนาหว่านตม การทำนาดำ พบว่าชุมชนนิยมการทำนาหว่านแห้ง เนื่องจากมีความสะดวกรวดเร็ว แต่ปัญหาที่พบคือ ใช้ต้นทุนสูงมาก เช่น ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นจำนวนมาก มีวัชพืชขึ้นเยอะ ต้องลงทุนในการกำจัด การใส่ปุ๋ยก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น ทำให้ต้นทุนในการทำนาหว่านแห้งสูง ครูที่ปรึกษาโครงงาน และนักเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้จัดทำโครงงานการทำนาโยนกล้า ประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาให้กับผู้ปกครอง และชุมชนที่มีความสนใจ วัตถุประสงค์ เพื่อประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวและปุ๋ยบำรุง เพื่อแก้ปัญหาหญ้าวัชพืชขึ้นจำนวนมาก เพื่อขยายผลการส่งเสริมการปลูกข้าวแบบโยนกล้าให้ผู้ปกครอง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การทำนาโยนกล้า สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ปัญหาและสาเหตุ ปัญหาต้นทุนการทำนาสูง สาเหตุ แรงงานไม่เพียงพอ เมล็ดพันธุ์และปุ๋ยมีราคาสูง แนวทางแก้ปัญหา การทำนาแบบโยนกล้า ใช้เวลาเพาะกล้า 12-15 วัน ใช้เมล็ดพันธุ์น้อย ไม่มีค่ากำจัดวัชพืช การใช้ปุ๋ยลดลง ดูแลง่าย ได้ผลผลิตมาก ขอบเขตของการศึกษา เรื่องการทำนาแบบโยนกล้า ประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่าย เป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 จำนวน 25 คน และครูที่ปรึกษา 2 คน สถานที่มินิโคกหนองนา จำนวน 1 งาน ระยะเวลาดำเนินการ เริ่มมิถุนายนถึงกันยายน 2565 วิธีดำเนินงาน ประชุมสมาชิก การทำนาโยนกล้าประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่าย เพื่อกำหนดกิจกรรม เลือกประธาน รองประธาน เลขานุการและกำหนดบทบาทหน้าที่ กำหนดปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ วางแผนการดำเนินงาน ศึกษาเอกสารจากสื่อต่างๆ จากปราชญ์ชาวบ้าน จากผู้ปกครอง เตรียมวัสดุและอุปกรณ์ เมล็ดพันธุ์ข้าว ถาดเพาะกล้า ปุ๋ยคอก ดินละเอียด ผ้าสแลน จอบ ลงมือปฏิบัติงาน ติดตามผลการดำเนินงาน ประเมินสรุปผลการดำเนินงาน ทำนาโยนกล้ามีขั้นตอนดังนี้ การเพาะกล้าข้าวในภาชนะ โรยดินบดละเอียดใส่ถาดเพาะกล้าประมาณครึ่งหลุม โรยเมล็ดพันธุ์ข้าวที่แช่น้ำไว้ 24 ชั่วโมง และบ่มอีก 24 ชั่วโมง ลงในถาดเพาะกล้าประมาณ 3-5 เมล็ดต่อหลุม โรยดินบดละเอียดทับอีกครั้งให้เต็มหลุม แล้วเกลี่ยดินให้เสมอขอบปากหลุม นำผ้าสแลนหรือตาข่ายพลาสติกสีเขียวคลุมไว้ 4-6 วัน เพื่อรักษาความชื้น และป้องกันการกระเด็นของดิน และข้าวในหลุม ดูแลรดน้ำเช้าเย็น กล้าข้าวอายุประมาณ 12-15 วัน หลังเพาะก็สามารถถอนไปโยนได้ การเตรียมแปลงนา ให้ไถกลบตอซังทิ้งไว้ 1-2 เดือน ไถดะ1รอบ ไถปั่นดินให้ละเอียด พร้อมใส่ปุ๋ยรองพื้น และปรับพื้นนาให้สม่ำเสมอ แล้วให้โยนกล้าได้เลย ขั้นตอนการโยนกล้า ถอนกล้าใส่กระมัง เพื่อนำไปโยนในแปลงนาที่เตรียมไว้ หรือนำถาดเพาะกล้าพาดที่แขน แล้วถอนโยนลงในแปลงนา หรือโยนแบบปาเป้า เพื่อให้ได้ระยะห่างของต้นตามที่ต้องการ ข้าวนาปรังนิยมใช้ 90-100 ถาดต่อไร่ ข้าวนาปี นิยมใช้ 60-70 ถาดต่อไร่ วิธีโยน ให้เดินถอยหลัง โยนกำมือละ 5-15 หลุม โดยตวัดหงายมือ โยนต้นข้าวขึ้นสูงกว่าระดับศีรษะ ต้นกล้าจะกระจายตัว พุ่งลงตั้งตรงหรือเอนเล็กน้อย หลังจากโยนกล้า 3-4 วัน ให้เติมน้ำทันที และเพิ่มระดับน้ำขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 10 เซนติเมตร ซึ่งมีประสิทธิภาพควบคุมข้าว วัชพืช และหญ้าได้ดีมาก ให้รักษาระดับน้ำจนถึงข้าวโต คลุมพื้นที่นา หรือจนถึงก่อนเกี่ยว 15-20 วัน การปฏิบัติดูแลรักษามีดังนี้ หลังโยนกล้าประมาณ 3 วัน ต้นข้าวตั้งตัวได้แล้ว สามารถเพิ่มระดับน้ำให้อยู่ที่ระดับครึ่งหนึ่งของต้นข้าว หรือประมาณ 5 เซนติเมตร เพื่อการควบคุมวัชพืช จากนั้นให้เพิ่มระดับน้ำขึ้นเรื่อยๆ ตามความสูงของข้าว และรักษาระดับน้ำที่ 5-10 เซนติเมตร จนกว่าข้าวจะคลุมพื้นนา หรือจนถึงก่อนเก็บเกี่ยว 15-20 วัน ข้อดีของการโยนกล้า เป็นนวัตกรรมการทำนารูปแบบใหม่ ที่ป้องกันการเกิดของข้าว วัชพืช ข้าวดีด และวัชพืชในนาได้ดี ประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าวลงได้ 80 80-85% โดยใช้พันธุ์ข้าวเพียง 3-5 กิโลกรัมต่อไร่ ต้นกล้าที่โยนจะตั้งตัวได้ทันที กล้าข้าวไม่ช้ำ มีการเจริญเติบโตได้รวดเร็ว และแตกกอดี ใช้ปุ๋ยน้อยกว่าวิธีนาหว่านไม่น้อยกว่า 50% การจัดการโรคและแมลงได้ผลดีกว่านาหว่าน ใช้ต้นทุนต่ำ ได้ผลผลิตสูง และคุณภาพดี เหมาะสำหรับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว และนาอินทรีย์ ผลการดำเนินงาน พบว่าการทำนาโยนกล้ามีความง่าย สะดวกรวดเร็ว คนหนึ่งสามารถโยนกล้าได้ปริมาณมาก ทำให้งานเสร็จเร็ว ปัญหาที่พบคือ การเตรียมดินให้ละเอียดเพาะกล้าจะยุ่งยาก และถ้าเป็นดินเหนียวจะดีตุ้มกล้าแน่น นาที่เป็นดินทราย จะทำให้ตุ้มข้าวไม่จมดิน ถ้าสถานที่เพาะกล้าอยู่ไกลจากแปลงนา เวลาขนย้ายนานกล้าจะเหี่ยวเฉา การฟื้นตัวของต้นกล้าจะช้า ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนมีทักษะการทำนาโยนกล้า ตลอดจนสามารถนำความรู้และประสบการณ์จริง ไปเผยแพร่ให้ผู้ปกครองและชุมชนทราบ 2. โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้การปลูกข้าวแบบนาโยนกล้า และสามารถลดต้นทุนการปลูกข้าว ตลอดจนเพิ่มผลผลิตของนาข้าวได้ 3. ผู้ปกครองและชุมชนที่สนใจ สามารถนำวิธีการทำนาโยนกล้าไปประยุกต์ใช้ในการทำนาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ